มาพบกับ JeaB Good Vibes Channel นะคะ กับช่วงของรายการเพจ Wealthy Estate นะคะ วันนี้เรามีอสังหาตัวหนึ่งมาเสนอนั่นก็คือคอนโดลุมพินีวิลล์นะคะ รามอินทราแยกหลักสี่นะคะ คอนโดเนี้ยสร้างเสร็จเมื่อปี 2551 นะคะ แต่มีการตกแต่งใหม่ สวยหรูดังภาพที่ผู้ชมเห็นนะคะ ราคาขายก็อยู่ที่ 2,190,000 บาทนะคะ ค่าธรรมเนียมโอนคนละครึ่งนะคะ พื้นที่ห้องเนี่ยอยู่ที่ 30.68 ตารางเมตรนะคะ อยู่ชั้น 10 มองไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ ส่วนกลางอยู่ที่ 25 บาทต่อตารางเมตรนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อมาสอบถามที่เพจนะคะ ทางช่องทางที่ให้ไว้นะคะได้เลยนะคะ เพื่อที่นัดดูสถานที่นะคะ แล้วก็เขาให้เฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะ สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าได้เลยนะคะ